เอ้ย yo what's up สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผม BBQ GAMER กันอีกครั้งนะ และวันนี้ผมก็จะมาจัด tier list กันใน patch ใหม่ patch ที่ หนึ่งจุดเจ็ดจุดหนึ่งจุดแปด ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ patch นี้ก็จะมีโปเกมอนตัวใหม่นั่นก็คือ Pixie หรือว่า Clefable เพิ่มเข้ามานะฮะ แล้วก็มีโปเกมอนที่ได้รับการ buff นั่นก็คือ Scizor แล้วก็ Scyther นั่นเองนะครับผม Scyther หรือว่า Strike เนี่ยก็มีการ buff ดังนี้ฮะ Boost Attack Move Double Hit Move Dual Wing Beat นะฮะ จะมีการเพิ่ม damage ในการโจมตีศัตรูนั่นเองนะ ส่วน Scizor ก็จะมีการ buff Move Bullet Punch ให้มี cooldown ที่ลดลงแล้วก็มี damage ที่แรงขึ้นนะครับ ส่วน Move Swords Dance เนี่ยจะมีการลด cooldown แล้วก็เอฟเฟกที่มันมีต่อเราเนี่ยลดน้อยลงนั่นก็คือระยะเวลาการใช้งานนั่นเองนะฮะ จากที่ผมเห็นมาคร่าวๆนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีระยะเวลาการใช้งานครั้งถัดไปอยู่ได้อีก แปด วินะ ปัจจุบันมันลดเหลือ ห้า วิแล้วนั่นเองนะครับผม และอยู่ใน move ก็มีการเพิ่ม damage ให้แรงยิ่งขึ้นนะ ผมคิดว่าการ buff มาอย่างนี้นะครับ Scyther หรือว่า Strike เนี่ยไม่สมควรจะ buff เป็นอย่างมากเลย จากที่ผมได้ลองเล่นมาก่อนหน้านี้ damage มันก็มีความแรงอยู่แล้วนะครับ patch นี้ไม่รู้ทำไมเขาถึง buff damage มาด้วยนะ buff มาอย่างนี้ก็มีคนเล่นเยอะมากๆเลยทั้ง Scyther ทั้ง Scizor นะครับผม เอาล่ะ Scizor เนี่ยผมเห็นด้วยนะฮะที่เขา buff มาแบบนี้นะ มันจะได้มีความเก่งที่มากขึ้นกว่าเดิม ก่อนหน้านี้ผมก็ลองเล่นมาแล้วนะครับ เล่นไม่ออกจริงๆนะ ส่วน Scyther เนี่ยไม่น่า buff เลยครับ buff มาอย่างนี้ก็มีความ โอ พี ขึ้นเยอะมากเลยนะครับสำหรับ tier list ที่ผมจะจัดในวันนี้นะก็จะเป็น tier ของสายโซโล่นั่นเองนะครับผมผมจะจัดเป็นสายยืนเลนแล้วก็สายฟาร์มนะครับเรามาเริ่มจากตัวยืนเลนเลยดีกว่านะฮะซินเดอเรลเนี่ยมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ move แต่ละ move มันจะเป็น move ที่ใช้งานแบบเดี่ยวๆซะมากกว่านะผมขอจัดให้ซินเดอเรลมันอยู่ใน tier B นะครับถัดมากาชอมก็ยังไม่ค่อยจะเห็นใครเอาออกมาเล่นเหมือนเดิมครับผมตัวนี้มายืนเลนก็ไม่โอเคนะผมจัดให้อยู่ใน tier C นะฮะเกงก้าตัวนี้ยืนเลนก็ได้ระดับหนึ่งแต่ไปฟาร์มดีกว่านะฮะเนื่องจากว่าเขาเนี่ยต้องอาศัยเลเวลที่เยอะๆนั่นเอง damage เราก็จะมีความแรงมากยิ่งขึ้นนะยืนเลนผมจัดให้เกงก้ามันอยู่ในประมาณ tier B นะครับคาร์โบเลนโดน nerf มาก็มีคนเล่นลดน้อยลงเช่นกันนะก่อนหน้านี้ก็มีคนเล่นลดน้อยลงอยู่แล้วนะครับผมผมก็ขอจัดให้เขาอยู่ใน tier B นะฮะไนเทลปัจจุบันก็ไม่ค่อยจะเห็นคนเอามาเล่นสักเท่าไหร่นะเพราะว่าความคล่องตัวของมันมีน้อยมากๆเลยครับผมตัวนี้ก็จัดให้อยู่ประมาณ tier B tier C อ่ะเลือกยากว่ะผมจัดให้อยู่ใน tier C ก่อนละกันนะวิลลี่ทับหลังจากได้ buff มาคนก็ยังนิยมเล่นน้อยอยู่เหมือนเดิมนะครับผมตัวนี้ยืนเลนเหรอมันก็ยังมีความป่วนอยู่นะฮะแต่ว่าไม่ค่อยจะ work สักเท่าไหร่นะจัดไปใน tier B แล้วกันนะครับมาแชมป์ยืนเลนก็ยังคงโอเคอยู่นะฮะสำหรับตัวนี้ damage ก็ยังค่อนข้างที่แรงอยู่พอสมควรจัดไป tier A เลยแอปโซมันมีความแรงมากๆความคล่องตัวสูงนะยืนเลนผมขอจัดให้เขาอยู่ใน tier A แล้วกันแต่ว่ายังไม่ค่อยเป็นที่นิยมสักเท่าไหร่นะเพราะว่าการเล่นของเขาค่อนข้างที่จะยากพอสมควรต้องเล่นแบบ safe safe หน่อยนั่นเองสาย tank สาย defender อย่าง Slowbro ใน patch ปัจจุบันแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยตัวแท้งมันไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่คนจะหันไปเล่นเป็นสาย support ซะมากกว่า เพราะว่าสาย support มันมีประโยชน์กว่านะฮะ ทั้งช่วยทีมได้แล้วก็สามารถแทงได้ดีในระดับหนึ่งด้วยนะ ส่วนสโลบาเนี่ยล่าสุดก็ได้ buff มานะ ก็ขอจัดให้อยู่ใน tier A ก่อนนะมิสไมหลังจาก nerf ไปแล้วมันก็ยังมีความกวนอยู่พอสมควรเลยนะฮะ ตัวนี้กวนตีนมากๆเลยผมพูดตรงๆนะ ถ้าเกิดว่ามันได้เชื่อมต่อใครนะตัวมันจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่มากยิ่งขึ้น แล้วก็ศัตรูที่โดนมันเชื่อมต่อเนี่ยจะติด slow นะฮะ slow หนักมากๆเลยนะ ตัวนี้ก็ยังโอเคอยู่นะครับ จัดให้มันอยู่ใน tier A เลยครับ ต่อมาเวเนซอร์ก็ไม่ค่อยจะเห็นคนเอาออกมาเล่นสักเท่าไหร่นะครับ หลังจากก่อนหน้านี้โดน nerf มาหนักจริงๆสำหรับตัวนี้นะฮะ จัดให้อยู่ใน tier C ไปละกันลูคาริโอก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับที่โดน
ครับผม
nerf มาหลาย patch มากๆนะ ปัจจุบันคนก็เล่นน้อยเช่นกันครับผมตัวนี้ผมขอจัดให้อยู่ใน tier B นะฮะทารอนเฟมถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็นสาย dunk ทำสกอร์เนี่ยก็เล่นได้อยู่นะยืนเลนก็โอเคอยู่ครับ แต่ถ้าเราไม่ได้เล่นเป็นสายทำสกอร์เราเล่นเป็นสายสร้าง damage ให้กับทีมเนี่ยยืนเลนก็ไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะฮะ patch นี้ผมขอจัดให้เขาอยู่ประมาณ tier B นะครับเอเดกอสตัวนี้ก็รู้สึกว่าจะหายไปจากเกมเลยเช่นกันนะครับผม แต่ตัวมันเองก็ยังมีประโยชน์อยู่นะครับ ผมขอจัดให้อยู่ใน tier B พอๆกับวิกลิทับนะเคลนินจาไม่ค่อยเหมาะกับการเอามายืนเลนสักเท่าไหร่ครับ ตัวนี้มันจะต้องเน้นเลเวลให้เราไวกว่าตัวอื่นนั่นเองนะฮะ ความเก่งมันก็มีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะ patch นี้ก็ผมให้มันอยู่ใน tier B นะครับพอๆกับซินเดอเรตอาจจะเก่งกว่าซินเดอเรตสักหน่อยหนึ่งนะครับคาเซ่นผมว่ามันโอเคเลยนะ ถ้าเล่นเป็นสาย dunk ทำสกอร์เนี่ยมันสามารถไป dunk ทำสกอร์ได้รวดเร็วนะครับผมจับตัวยากด้วยตัวนี้นะ แล้วก็มีการสนับสนุนทีมได้ดีในระดับหนึ่งนะฮะแต่ก็ไม่มากนะ มี damage ที่ค่อนข้างที่จะเยอะโดยเฉพาะการใช้ Unite มาแล้วนะครับ เราจะได้ทั้ง damage ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีความถึกมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ โดยส่วนตัวผมขอจัดให้อยู่ใน tier A แล้วกันนะครับ patch ปัจจุบันก็มีการทำสกอร์ซะเป็นส่วนใหญ่นั่นเองนะฮะ ตัวนี้ก็มีประโยชน์อยู่พอสมควรครับ ต่อมาสนอแลกก็ยังไม่ค่อยเห็นมีคนนำมาเล่นสักเท่าไหร่นะฮะ บอกตรงนะครับช่วงนี้สาย tank defender เนี่ยจะไม่ค่อยเห็นคนหยิบมาเล่นนะ ส่วนใหญ่ก็จะเล่นสาย sup ตามที่เคยบอกไว้นะฮะสนอแลกก็จัดให้อยู่ในประมาณ tier B tier A ประมาณนี้นะ ก็จัดไป tier B ก่อนนะครับ ชาลิซาดหลังจากสายหมัดไฟเนี่ยได้รับการ buff มาผมว่ามันเก่งขึ้นพอสมควรเลยนะ ยืนเลนก็โอเค ถ้าเกิดว่าไปฟาร์มก็เก่งขึ้นเยอะมากๆ พอสมควรเช่นกันนะครับผม ถ้าเกิดว่าตัวมันได้อยู่ใน move มาแล้วนะฮะ ไม่ค่อยมีใครอยากจะเข้าใกล้มันสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าตัวไหนโดนจับไปสักทีเนี่ยโอกาสตายสูงมากๆเลยครับ patch นี้ยืนเลนผมจัดให้อยู่ใน tier A นะครับปิกาจูตัวนี้ก็ยังเห็นคนเล่นแบบประปรายนะฮะ ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะ ตัวมันเนี่ย ซี ซี ค่อนข้างที่จะจัดอยู่พอสมควร แล้วก็ damage ค่อนข้างแรงด้วย แต่ความพริ้วความคล่องตัวน้อยนั่นเองนะครับ คนก็เลยไม่ค่อยนิยมเล่นนั่นเอง ก็ขอจัดให้ปิกาจูอยู่ใน tier B ไปนะครับเซราล่าล่าสุดมันก็มีปรับให้มันมีการอัพการพัฒนา move ที่ไวยิ่งขึ้นนะ อยู่ในก็จะได้มาตอนเลเวลเก้าเหมือนตัวอื่นๆแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังเป็นที่นิยมน้อยอยู่เช่นเคยครับผม ตัวนี้ยืนเลนไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะ ผมก็จัดให้เขาอยู่ในประมาณ tier D ก่อนละกันนะครับต่อมากาเดโวเป็นอีกหนึ่งตัวที่เน้นการสร้าง
ครับผม
damage ให้กับทีมเป็นอย่างดีเลยก็ว่าได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าโดนล้วงขึ้นมาก็จบเหมือนกัน ตัวนี้มีความคล่องตัวน้อย มากๆนะครับ ดังนั้นผมขอจัดให้ patch ปัจจุบันเนี่ยอยู่ใน tier C แล้วกันนะครับ เพราะล่าสุดเนี่ยคนจะหันไปเล่นตัวที่มันมีความพลิ้วมากขึ้นนะครับผม โดยเฉพาะตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามานั่นก็คือซิโซนั่นเองนะฮะ บิสซี่ใน patch ปัจจุบันผมก็คิดว่ายังโอเคอยู่นะ ตัวนี้มันสามารถล้าง buff ได้แล้วก็อีกสายหนึ่งเพิ่ม เอช พี ได้นะครับ ก็ยังโอเคอยู่สำหรับบิสซี่นะ ผมจัดให้เขาอยู่ใน tier A นะฮะ เดี๋ยวผมขอเอา tier E กับ F ออกก่อนละกันนะ ดูแล้วไม่น่าจะได้ใช้นะครับบัตทอยก็เป็นอีกหนึ่งตัว Defender ล่าสุดก็ได้ buff มานะ แต่ก็ยังไม่ค่อยเห็นมีคนเอามาเล่นสักเท่าไหร่นะฮะก็ตามที่บอกไว้นะครับ สายแทงไม่ค่อยจะมีคนเล่น แต่ประโยชน์มันยังคงมีอยู่ครับ จัดให้อยู่ใน tier A นะแมมมอสวายตัวนี้ ซี ซี จัดมากแล้วก็ความถึกค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะ ถ้าเกิดว่ามี B บวกผมก็จัดให้อยู่ใน B บวกนะฮะ แต่มันไม่ B ก็จัดให้อยู่ใน tier B ไปละกันนะครับผมซินวิออนเหรอ ก็ไม่ค่อยเห็นคนเอามาเล่นนะฮะ patch ปัจจุบันเนี่ยแต่ว่ายืนเลนมันก็ยังคงดีอยู่ในระดับหนึ่งนะฮะ สามารถสร้าง damage ต่อฝ่ายตรงข้ามได้แบบเรื่อยๆนั่นเอง การใช้งาน move ต่างๆ ก็มีความถี่ที่มากอยู่พอสมควรถ้าเทียบกับโปเกมอนตัวอื่นนะฮะ แผ่นนี้ผมก็จัดให้ซินวิออนเนี่ยอยู่ใน tier B ไปนะครับ ต่อมากรีเดนตัวนี้ก็ไม่ค่อยเห็นคนเอามาเล่นนะ จากที่ผมลองดูแล้วแล้วก็เห็นหลายๆคนเล่นมานะฮะ ตัวมันค่อนข้างที่มีประโยชน์พอสมควรเลยนะครับ ความคิดส่วนตัวของผมคิดว่ากรีเดนเนี่ยมันเก่งกว่าคัสเซิลอยู่พอสมควรเลยก็ว่าได้นะครับ ผมก็จัดให้ตัวนี้อยู่ใน tier A ละกัน แต่นั่นแหละครับสายแทงก็ไม่เป็นที่นิยมนะ ต่อมาเดซี่ไวนะครับยืนเลนก็ได้ระดับหนึ่งนะ แต่ไม่โอเคสักเท่าไหร่นะครับ ตัวมันบางมากๆความพลิ้วก็ค่อนข้างที่จะน้อย เป็นตัวสร้าง damage ซะเป็นส่วนใหญ่นั่นเองนะครับผม patch นี้ผมขอจัดให้เขาอยู่ใน tier C ไปนะครับ ต่อมาซาลีน่านะฮะตัวนี้มีความเก่งที่ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับ
ครับผม
ถึงแม้ว่าตรงมันจะโดน nerf มาแล้วใน patch ก่อนหน้านี้ก็ตาม สามารถเพิ่มทั้งเกราะและก็ เอช พี ให้กับตัวเองได้ตายยากมากๆครับ จัดไปเลย tier A นะครับดาโกไนท์ตัวนี้ก็ยังมีความเก่งอยู่ครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาไปฟาร์มจะมีความเก่งมากกว่ามายืนเลนนะ ยืนเลนก็ไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะครับ ผมขอจัดให้อยู่ใน tier B นะฮะเทเวเนนถ้าพูดถึงเรื่องความอึดความถึกการฟื้นฟู เอช พี เนี่ยพอๆกับสโลบรอแล้วก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้ถึงแม้ว่า damage จะไม่แรง แต่มันสามารถฟื้นฟู เอช พี ได้แบบต่อเนื่องนั่นเองนะครับ เอาง่ายๆตัวมันยังเก่งแหละ ผมขอจัดให้มันอยู่ใน tier A นะครับเอจิสแลนะครับ ตัวนี้เป็นตัวทำ damage ที่ค่อนข้างที่จะดีอยู่พอสมควรเลยนะ damage แรงมากๆ ที่สำคัญมันสามารถเพิ่มเกราะให้กับตัวเองได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ยืนเลนผมว่ามันเก่งอยู่นะ ผมขอจัดให้มันอยู่ใน tier A นะครับฮูป้าล่าสุดตัวนี้ก็หายไปจากเกมแล้วเช่นกันนะครับ จะไม่ค่อยเห็นใครนำกลับมาเล่นแล้วนะ เนื่องจากว่าที่ฐานของเราเนี่ยมันจะฟื้นฟู เอช พี ได้ช้าลงกว่าเดิมนะครับ สาย warp ต่างๆ ก็มีประโยชน์น้อยลงกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะ ก็จัดไปใน tier B เลยนะครับดูราเดดอนตัวนี้ damage แรงก็จริงแต่ว่าความคล่องตัวของเขาค่อนข้างน้อยนะครับผม เอามายืนเลนก็ได้ระดับหนึ่งนะแต่ยังไม่โอเคนะฮะผมก็จัดให้เขาอยู่ใน tier C นะอาซูมาริวหลังจากได้ buff มาเยอะมากๆใน patch ก่อนหน้านี้นะครับ ล่าสุดก็มีการทำให้เขาสามารถมีการอัปเกรด move ต่างๆ ได้ไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ patch ปัจจุบันจะเห็นว่ามีคนเอามาเล่นเยอะมากๆ damage ก็แรงขึ้นด้วยนะครับผมตัวนี้ก็จัดให้อยู่ใน tier A นะครับเอส พี ออนก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เน้นความแรงนะครับผมแต่ว่าความคล่องตัวนั่นนะครับคล้ายๆกับตัวอื่นมันค่อนข้างที่จะน้อยนั่นเองนะ จะเน้นเป็นตัวเสริม damage หลักให้กับทีมซะเป็นส่วนใหญ่นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าโดนล้วงมาก็เอาตัวรอดยากครับ ผมขอจัดให้เขาอยู่ใน tier B นะเดลฟ็อกถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็นสายที่เรายิงลูกไฟลูกเดียวอ่ะมันจะมีการชาร์จ move ที่ไวนะครับผมประกอบกับสายที่เราสามารถ dash ได้เนี่ยมันมี cooldown ที่ไวมากๆเลยครับผม โดยส่วนตัวแล้วยืนเลนก็ยังโอเคอยู่สำหรับเดลฟ็อกนะฮะ ผมขอจัดให้เขาอยู่ใน tier A ครับเกซิออนล่าสุดโดน nerf มาแล้วใช่ไหมแต่ว่า damage มันก็ยังแรงอยู่ครับ จะเห็นว่าคนนิยมเล่นตัวนี้เยอะมากๆเลยครับผมทั้งฟาร์มทั้งยืนเลนนะ แต่ส่วนใหญ่เขาจะเอาไปฟาร์มกันนะ ยืนเลนผมคิดว่ามันก็โอเคอยู่นะครับ damage แรงความพริ้วความคล่องตัวสูงนะ อีกทั้งยังมี buff ที่สามารถกัน move ของศัตรูได้หนึ่งครั้งด้วยนั่นเองนะครับ ผมขอจัดให้เกซิออนยืนเลนอยู่ใน tier A นะครับบัสบูหลังจากได้ buff มานะครับ ก็มีความเก่งที่ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรนะ จากที่ผมลองเล่นมาตัวนี้ก็มีความอึดถึกทนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แต่มันก็ยังไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะฮะ ปัจจุบันก็ขอจัดให้เขาอยู่ในประมาณ tier B ไปนะครับไทเรนิต้าก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่มีการทำ damage แบบไม่สนค่าเกราะค่าโล่ป้องกันของศัตรูนั่นเอง แต่การพัฒนาร่างของเขาก็ค่อนข้างที่จะนานนะฮะ ต้องรอตอนที่เราเลเวลเก้าอ่ะให้เราได้อยู่ใน move นะฮะ เราก็จะสามารถอัพ move ต่างๆเขาได้นั่นเองนะครับ ยืนเลนผมก็คิดว่าไม่ค่อยเหมาะนะ ก็ให้อยู่ในประมาณ tier B tier C ประมาณนี้นะฮะ จัดไป tier B เลยละกันนะ
ครับผม
มิวตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงครับผม โกงมากๆเลย โอ พี มากๆ ล่าสุดก็มีการ nerf การใช้ Boost Attack ของเขาให้มี damage ที่เบาลงนั่นเอง แต่ว่า move ต่างๆของเขาเนี่ยยังคงแรงแล้วก็ยังคงใช้ได้ถี่อยู่เหมือนเดิม โดยส่วนตัวก็อยู่ใน tier S นะครับ โกงกว่าตัวอื่นจริงๆนะฮะโดริโอตัวนี้ยืนเลนก็ไม่ค่อยโอเคนะครับ ผมคิดว่าสาย speedster เนี่ยมันจะเน้นฟาร์มซะเป็นส่วนใหญ่นะ เนื่องจากว่ามันมี damage ที่แรงแล้วก็ความคล่องตัวสูงด้วย แต่ต้องอาศัยความชำนาญในการเล่นระดับหนึ่งนะฮะ ผมขอจัดให้เขาอยู่ใน tier B นะครับซิโซตัวนี้ก็เพิ่งเข้ามาไม่นานนะครับ หลังจากได้ buff มาความเก่งก็มีค่อนข้างที่จะเยอะนะ แต่ผมก็ยังคิดว่ามันเหมาะกับการฟาร์มซะมากกว่านะฮะ มายืนเลนก็อยู่ในประมาณ tier B tier A นะ แต่ขอจัดให้เขาอยู่ใน tier B ไปก่อนนะครับเคอร์เฟเบิลก็เป็นสาย support ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดสดๆร้อนๆเลยนะครับ จากที่ผมลองเล่นดูแล้วเนี่ยผมคิดว่าตัวมันค่อนข้างที่จะบางอยู่พอสมควรตายง่ายมากๆเลยนะครับ แต่ move ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ครับ patch ปัจจุบันเนี่ยผมขอจัดให้เขาอยู่ประมาณ tier B ไปก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวผมขอวิเคราะห์ดูอีกรอบนึงนะครับว่าตัวไหนมันสามารถเปลี่ยน tier ได้บ้างนะครับผมซารีน่ายืนเลนผมขอจัดให้เขาอยู่ในประมาณ tier S เลยละกันนะครับตัวนี้ความเก่งค่อนข้างที่จะเยอะนะลูคาริโอผมขอจัดให้มาอยู่ใน tier A นะครับโดริโอก็จัดให้มาอยู่ใน tier A นะฮัตซัมก็จัดให้มาอยู่ใน tier A ครับผมนายเทลผมจัดให้ไปอยู่ใน tier D นะฮะโอเคสำหรับ tier ยืนเลนก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ต้องบอกไว้ว่า tier พวกนี้นะก็จะเป็นจากประสบการณ์ที่ผมได้เล่นมาแล้วก็จากที่ผมเห็นคนอื่นเล่นมานั่นเองนะครับผมตามที่ผมจัดเนี่ยโปเกมอนที่มี tier ต่ำๆก็อาจจะเป็น tier ระดับสูงของหลายๆคนก็เป็นได้นะครับผมยังไงก็เอาไว้เป็นแนวทางในการเล่นละกันนะครับไม่ต้องซีเรียสอะไรเยอะนะ ต่อมาเรามาดูตัวฟาร์มสำหรับสายโซโล่กันบ้างดีกว่านะครับ เรามาเริ่มจากซินเดอเรลเลยนะ ล่าสุดจะเห็นว่าคนหยิบซินเดอเรลมาเล่นเนี่ยน้อยอยู่มากๆเลยนะครับผม แทบจะไม่เห็นเลยนะ เอาจริงๆความเก่งมันก็ยังเยอะอยู่นะครับ แต่ว่ามันมีตัวที่น่าเล่นกว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรณปัจจุบันนะครับ ถ้าเกิดเอามาฟาร์มยังโอเคอยู่ผมขอจัดให้ซินเดอเรลอยู่ใน tier A นะกาชอมตัวนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงครับ ไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะ จนมาถึง patch ปัจจุบันก็ยังไม่ work ครับผม ก็จัดให้อยู่ใน tier B ไปก่อนนะครับเกงก้าตัวนี้ก็โดน nerf มานิดหน่อยนะครับ ก็ไม่ค่อยมีผลกับตัวเขาสักเท่าไหร่ ผมว่าปัจจุบันเนี่ยมันฟาร์มยัง โอ พี อยู่นะ ผมขอจัดให้เขาอยู่ใน tier S เลยครับ เนื่องจากว่า damage มันแรงแล้วก็ move ต่างๆเนี่ยสามารถใช้งานได้แบบต่อเนื่องด้วยนั่นเองนะครับถัดมาคาร์โมเลนฟาร์มก็ไม่ค่อย work แล้วนะครับผมจะเห็นว่าคนหยิบมาเล่นน้อยเช่นกัน ผมก็จัดให้อยู่ในประมาณ tier B นะฮะ ขอลบแถว E แล้วก็ F ออกไปก่อนนะครับ ตัวไหนที่ไม่เหมาะสำหรับฟาร์มเนี่ยผมจะไม่เอามาจัด tier นะฮะ มาแชมป์ก็ฟาร์มได้นะครับ ยืนเลนจะดีกว่านะ ถ้าเกิดว่าฟาร์มผมคิดว่ามันอยู่ในประมาณ tier B นะครับแอปโซเนี่ยค่อนข้างที่จะโหดอยู่เหมือนเหมือนเดิมนะฮะ damage ก็ค่อนข้างที่จะยังรุนแรงอยู่พอสมควร ผมขอจัดให้เอฟโซอยู่ใน tier A ละกันนะครับเวโนซอหลังจากโดน nerf มาหนักโดยเฉพาะ move พายุที่มันหมุนรอบตัว move นั้นสำคัญมากนะครับ จะทำให้เราเราเนี่ยวิ่งเร็วแล้วก็โจมตีเร็วด้วยนะครับ โดน nerf มาก็ไม่ค่อยมีคนเอามาฟาร์มแล้วก็มายืนเลนสักเท่าไหร่นะ patch ปัจจุบันก็จัดให้เขาอยู่ใน tier C นะครับทารอนเฟมผมว่ามันยังฟาร์มโอเคอยู่นะ
ครับผม
ความคล่องตัวสูง damage แรงแล้วก็สามารถปลีกตัวออกไป dunk ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ จัดไปใน tier A เกรนินจาตัวนี้ก็เก่งอยู่พอสมควรนะ damage แรงความคล่องตัวสูงแต่คนเล่นน้อยนะครับผม ความเก่งมันเก่งกว่าซินเดอเรลสักหน่อยนึงนะ ก็จัดให้อยู่ใน tier A นะครับ ชาลิซาสายหมัดไฟมีความเก่งที่เยอะขึ้นมากๆเลยนะครับผมส่วนสายพ่นไฟก็ยังคงเล่นได้อยู่นะ ไม่มีการ nerf นะฮะ แต่ละสายของเขาก็จะมีความเก่งไปแต่ละแบบนั่นเองนะครับผม ตัวนี้ฟาร์มก็มีความเก่งอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราได้ unite มาแล้วเนี่ย ฝ่ายศัตรูจะไม่ค่อยจะกล้าเข้ามาใกล้ตัวเราสักเท่าไหร่นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราจับตัวไหนมาสักตัวนึงเนี่ย มีโอกาสตายสูงมากๆเลยนะครับผม patch นี้ผมจัดให้เขาอยู่ใน tier A นะเซราล่า buff มาใหม่ก็ยังไม่มีคนนำมาเล่นนำมาฟาร์มกันนะครับผมว่าความเก่งมันยังไม่ work สักเท่าไหร่นะสำหรับตัวนี้ฟาร์มผมให้อยู่ในประมาณ tier B นะครับบัตถอยก็ยังฟาร์มได้อยู่นะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะฮะ อยู่ในประมาณ tier อะไรเดีย tier B เลยละกันนะครับซิลิออนก็ได้อยู่ระดับหนึ่งครับผมก็จัดไป tier B เลยนะนกฮูกเดซิดูไอก็ไม่ค่อยเห็นคนเอามาฟาร์มสักเท่าไหร่แล้วนะครับ จากที่ผมเห็นมานะ ตัวมันค่อนข้างที่จะบางแล้วก็เน้นทำ damage ซะเป็นส่วนใหญ่นั่นเอง ถ้าเกิดว่าโดนล้วงเข้ามานะครับ เรียกได้ว่ามีโอกาสตายสูงนะ ซึ่งใน patch ปัจจุบันก็จะมีตัวพลิ้วๆเยอะนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยเป็นที่นิยมนะ ถ้าฟาร์มผมขอจัดให้อยู่ใน tier B นะฮะซาลีน่าถ้าให้เอามาฟาร์มผมว่ามันเก่งอยู่นะ แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเขาจะนิยมเอาตัวนี้ไปยืนเลนซะมากกว่านะครับ มันสามารถกดฝั่งตรงข้ามได้ดีเลยทีเดียวนะ ถ้าฟาร์มผมคิดว่าให้อยู่ในประมาณ tier A นะครับ ดาโกไนท์ถ้าฟาร์มก็ยังได้อยู่แต่ว่าไม่เป็นที่นิยมสักเท่าไหร่ครับ โดยส่วนตัวแล้วผมให้ตัวนี้ความเก่งอยู่ในประมาณ tier A นะครับ เอจิสแลชเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เน้นการทำ damage ซะเป็นส่วนใหญ่นะ damage แรงมากๆนะครับผม ฟาร์มก็โอเคนะ จัดไปใน tier A เลยแล้วกันนะครับ ดูราดูดอนตัวนี้ฟาร์มก็ไม่โอเคเหมือนกันยืนเลนก็ไม่ค่อยโอเคครับผมขอจัดให้เขาอยู่ใน tier D ไปแล้วกันนะอาซูมาริวหลังจาก buff มานะครับ patch ปัจจุบันก็มีความเก่งที่ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรเลย โดยส่วนตัวแล้วก็ไม่ค่อยเหมาะกับการฟาร์ม แต่ถ้าเอามาฟาร์มก็ยังได้ในระดับหนึ่งนะครับยืนเลนผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่านะ ฟาร์มผมก็ขอจัดให้เขาอยู่ใน tier B นะฮะเอสปิออนก็ความพริ้วความคล่องตัวน้อยนะครับผมก็จัดให้อยู่ประมาณ tier B นะครับเดลฟ็อกตัวนี้ผมคิดว่ามันยังคงเก่งอยู่พอสมควรการใช้ move ต่างๆ ก็ยังค่อนข้างที่จะไวนะครับผมเมื่อเทียบกับตัวอื่นนะยิ่งถ้าเกิดว่าเราเน้นเป็นสายลด cooldown มาแล้วนะครับประกอบกับพวกเหรียญลด cooldown แล้วก็ buff ลด cooldown นะไอตัวนี้มันโหดมากๆเลยครับผมจัดให้อยู่ใน tier S นะครับเกซิออนอีกหนึ่งตัวที่โดน nerf มานะครับความแรงก็ยังมีเยอะความพริ้วก็เยอะอยู่ครับจัดไปเลย tier S บัสบูตัวนี้ก็มีความเก่งมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมแต่สำหรับผมผมคิดว่าตัวนี้มันยังไม่สุดนะฮะฟาร์มก็ระดับหนึ่งฮะแต่ก็ไม่เหมาะเท่าไหร่ครับให้อยู่ในประมาณ tier C นะครับทาเรนิต้าตัวนี้โหดมากๆ ถ้าเกิดว่าเอาไปฟาร์มเนี่ยมันสามารถโจมตีแบบทะลุเกราะศัตรูได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เป็น damage แบบ True Damage เลยนะ ความเก่งก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ ผมขอจัดให้เขาอยู่ใน tier S นะโดโดริโอตัวนี้ก็เก่งเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ความพริ้วสูง ความคล่องตัวสูง แล้วก็ damage เยอะมากๆด้วย แต่ก็ต้องอาศัยทักษะในการเล่นเยอะพอสมควรนิดนึงด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ยป่วนมากๆเลยผมขอจัดให้เขาอยู่ใน tier S นะครับ ทั้งซิเซอร์และฮัตซัมเนี่ยมันก็มีความเก่งเยอะอยู่มากๆเลยปัจจุบันก็ได้ buff มานะครับผมทำให้ตัวมันเนี่ยค่อนข้างที่จะ โอ พี อยู่เลยนะครับ โดยเฉพาะไซเทอร์หรือว่าสไตล์นั่นเองนะ ส่วนซิเซอร์ผมคิดว่ามันรับได้อยู่ครับ มีความเก่งที่พอประมาณนึงนะฮะ ก็เหมาะสมแล้วนะครับ ถ้าโดยรวมนะผมขอจัดให้ตัวนี้อยู่ใน tier S เลยนะครับคาร์ดิโออีกตัวหนึ่งมันสามารถฟาร์มได้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็จัดไปใน tier B นะฮะ เดี๋ยวผมใส่ไนเทลไปด้วยดีกว่าครับ ให้เขาอยู่ใน tier D นะ ดูคาริโอด้วยอีกหนึ่งตัวนะครับผมจัดไปในประมาณ tier C นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอวิเคราะห์ดูอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ ว่าตัวไหนมันสามารถเลื่อนเปลี่ยน tier ได้บ้างนะครับ โอเค ตัวแรกสำหรับผมนะ ผมคิดว่าทารอนเฟลเนี่ยมันเก่งอยู่นะฮะ ก็จัดให้อยู่ใน tier S ละกันย้าย tier นะฮะอ่ะโอเคครับก็ตามนี้เลยแล้วกันนะ ไม่ขอเปลี่ยน tier มากแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันคิดหนักอยู่พอสมควรนะแต่ละตัวเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวรวมทั้งประสบการณ์ต่างๆของผมเองนะครับผม อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ ตัวที่มัน tier ต่ำๆเนี่ยอาจจะเป็น tier ระดับสูงของหลายๆคนก็เป็นได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็ดูไว้เป็นแนวทางในการเล่นละกันนะครับ เช่นเคยครับถ้าหากว่าทุกคนชอบคลิปดีๆแบบนี้นะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่นะฮะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ครับ ครับ